สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นฟิโลเดนดรอนนะคะ แมคโดเวลนั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้เขียวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ฝนก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ ฟิโลเดนดรอน แมคโดเวลนะคะ เขาเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาระหว่างฟิโลเดนดรอน พาสตาซานัมกับฟิโลเดนดรอน กอริออซัมนะคะ ก็เลยทำให้ลักษณะของเขาเนี่ยมีความละม้ายคล้ายคลึงกับพ่อแม่ของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันนะคะว่าแมคโดเวลเนี่ยมีลักษณะหรือว่าจุดตรงไหนบ้างนะคะ ที่จะทำให้เราสังเกตเขาได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ใบเขาก่อนกันเลยนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเงามองดูนะคะ คล้ายๆกับกำมะหยี่เลยล่ะค่ะ สีของเส้นใบนะคะ ในใบอ่อนเนี่ยก็จะเป็นสีออกชมพูอ่อนๆระเรื่อระเรื่อนะคะ แต่ว่าเมื่อใบเขามีอายุมากขึ้นนะคะ เขาก็จะมีสีขาวที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าไซนัสนะคะ หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นหูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงส่วนนี้เขาจะลึกจนถึงจุดสัมผัสก้านใบเลยล่ะค่ะ รูปร่างและโครงสร้างของใบนะคะ แมคโดเวลเนี่ยเขาจะมีความกลมนะคะ ดูคล้ายๆกับรูปหัวใจค่ะ เส้นขอบใบของแมคโดเวลนะคะ ก็จะมีสีออกแดงๆนะคะ เราต้องสังเกตดูดีๆค่ะ ถึงจะมองเห็น และนี่นะคะก็จะเป็นฐานของก้านใบค่ะ ก้านใบของแมคโดเวลนะคะ จะมีถ้าเป็นใบที่แก่แล้วนะคะ ก็จะมีวงสีแดง อยู่ล้อมรอบโคนก้านใบแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นก้านใบของแมคโดเวลค่ะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าลายที่ก้านใบของแมคโดเวลเขาจะเป็นลายเส้นที่ไม่ได้ต่อกันนะคะ จะห่างๆกันแบบนี้ค่ะ และส่วนนี้นะคะก็คือหลอดของใบอ่อนนั่นเองค่ะ หลอดนี้นะคะก็จะมีสีออกชมพูนะคะ แมคโดเวลล์นะคะ เขาจะเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ในป่าดิบชื้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีความ อยู่ในพื้นที่ร่มลำไรนะคะ มีแสงแดดส่องผ่านลอดมาถึงตัวเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ และเขานะคะก็จะชอบพื้นดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ และสามารถระบายน้ำได้ดีด้วย ด้วยความที่ของเขานะคะ มีใบเป็นสีเขียวนะคะ โดยลักษณะของเขาแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยโตเร็วค่ะ เขานะคะจะเป็นไม้ที่เลื้อยนะคะ จะสามารถนำไปเกาะหลักก็ได้ หรือว่าจะให้เขานะคะเลื้อยไปตามพื้นดินก็ได้ค่ะ ไม้ตระกูลนี้นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ ฉะนั้นนะคะ เคล็ดลับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงฟิโลเดนดรอนนะคะ ในคลิปนี้ที่ฝนจะมาบอกกันก็คือ เราควรจะมีการตัดยอดเขาออกเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแตกยอดใหม่แตกใบใหม่ค่ะ นี่นะคะก็เป็นลักษณะของแมคโดเวลล์นะคะ ซึ่งเป็นไม้เขียวที่น่าสะสมมากเลยค่ะ ถึงเขาจะไม่ใช่ไม้ด่างนะคะ แต่ว่าใบของเขานะคะมีเอกลักษณ์มาก ฉะนั้นนะคะก็จะทำให้ เขานะคะมีราคาพอสมควรเลยค่ะ อย่างถ้าเป็นต้นใหญ่ๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ราคาประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เป็นนักสะสมไม้ใบค่ะ เดี๋ยวเรานะคะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ